สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมคลิปนี้เลยต้องบอกว่าผมนะครับผิดนัดอีกแล้วนะครับผมกับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับผมเคยนัดแกไว้ประมาณหลายเดือนแล้วแหละ เหมือนประมาณว่าอย่างเช่นว่าผมนัดในวันนี้นะครับผมและแกก็สะดวกอีกเดือนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ผมก็ลืมนะครับผม ในเวลาที่นัดไว้นะครับอ่ายังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ท่านนี้ด้วยวันนี้ก็มาเจอตัวจริงแล้วนะครับผมโอเคมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ชื่อวัดนะครับ ก็ที่ตั้งคอกก็อยู่บ้านจารพัฒตำบลจารพัฒศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับอ่าศูนย์แปดสามหกหกหก เจ็ดห้าสามแปดปัจจุบันก็เป็นพนักงานประจำอยู่กรุงเทพเป็นพนักงานโรงงานนะนะอ่าทีนี้พออายุเยอะเข้าเยอะเข้า
ครับผม
มันเริ่มเบื่อกรุงเทพ เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีหลังเกษียณ ถ้าเกิดเกษียณไปนี่เราไม่ปูพื้นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะกลัวว่ามันทำตอนนั้นมันแก่
อืม
ก็เลยครั้งแรกเลย เปิดมินิมาร์ท
อืม
มินิมาร์ท ไม่โอเค
ไม่โอเค
ไม่โอเค ไม่โอเคก็เลยไปทำโคกหนองนาโมเดล
อ่า
นะตอนนี้ก็ยังทำอยู่ทำอยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือปัจจุบันนี่คือเลี้ยงวัว อ่าเลี้ยงวัว
ครับผม
คือที่เลี้ยงคือหนึ่งหลักๆก็อยากได้ขี้วัวด้วยแหละ
อืม
อ่า ไปใส่
โคกหนองนาเลี้ยงได้นานยังครับ
เลี้ยงเมื่อปีหกห้า
ปีหกห้าโอ้โห
อ่า
ช่วงนั้นเลยใช่ไหม
ช่วงแพงสุดเลยครับ
นี่ไงช่วงพีค
ช่วงพีค
ใครพูดถึงปีหกห้านี่คือรู้ทันทีเลยว่าใช่แน่ๆ
แพงแพงมาก
โอ้โหอ่ะ
ใช่ครับ
กี่ตัวครับตอนแรกเลย
ตอนแรกเอามามีแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียว ตอนนั้นครั้งแรกเลยที่ซื้อเนี่ยซื้อไม่ได้เลี้ยงเองนะ
อืม
ไปให้เขาเลี้ยงแล้วแบ่งลูกกัน สมัยนู้นอ่ะ
อ๋อ
สมัยนู้นน่าจะประมาณปีหกหกสองตัวละประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับผม หมื่นกว่าบาท
อ่า พอปีหกห้าเราเอาเข้ามาอีกสองตัวก็เป็นสามตัว
ครับ
อ่า ประมาณนั้น
ราคาในปีหกห้าต่างกันยังไง
ต่างกันแบบเกินครึ่งครับ
ไม่เห็นฝุ่น
ไม่เห็นฝุ่นเลย อ่าไม่เห็นฝุ่นเลยครับ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เทียบกับปีหกห้าก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นี่
ครั้งแรกก็คอกเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยคอกนี่ปรับมารอบที่สามแล้ว
โอ้
ก็คือเหมือนว่าเราพยายามหา ยังไงก็ได้ให้มันสะดวกในการอ่ายังไงก็ได้ให้มันสะดวกตามที่ตามวิธีที่เราจะเลี้ยงแต่ละวันนะนะ
หาจุดอ่า ครับผม
คอก อ่าขังเดียว
ครับผม
มีอยู่สี่คอกฝั่งนี้หมดเลย
ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันถึงข้อก่อนนะครับผมอ่า
ฝั่งนี้นะ อ่า คอกฝั่งนี้ขังเดี่ยวสำหรับอะไรอ่ะสำหรับวัวที่เราจะขุน
ครับ
วัวท้องคลอดลูก
อืม
หรือตัวไหนที่มันชอบชนชาวบ้าน
ครับผม
ก็เอามาขังมันไว้
อ่า
หรือตัวไหนที่มันอยู่ด้วยกันก็ขังขังมันไว้
ครับผม
บางทีจะขุนโน่นนี่นั่น
แล้วตอนแรกนี่เป็นคอกแบบไหนตรงนี้
ตอนแรกเป็นคอกแบบกระบะอย่างนี้ทั้งหมดเลย
แบบกระบะแบบนี้
กระบะแบบนี้หมดเลย
อ่า
กระบะแบบนี้มันมีข้อดีก็คือ เวลาเราเทอาหารเนี้ยโอเคดีแหละ
อืม
มันจะไม่ร่วงมันกินได้หมด
ครับ
ข้อเสียก็คือถ้าเอากระบะแบบเนี้ยมาใส่ฟางใส่หญ้า
อ่า
มันมีปัญหาว่าเราจะต้องมานั่งกวาดและนั่งอะไรออกแล้วฝุ่นครับ
อืม
มันเข้าเข้าเข้าตัวเรา
แน่นอน
ทุกวัน ตอนบ่ายต้องเอาออกตอนเช้าก็ต้องเอาออกมันจะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่า กระบะมีครึ่งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็รางฟางแบบเนี้ย
นี่รางฟางเท่มาก
ผมเรียกรางฟางยี่สิบสี่ชั่วโมง
รางฟางยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ต้องสวยครับไม่ต้องสวยแบบตอนนี้ก็ถักเอง
นี่ครับผมแบบนี้นะครับ
อ่า
เอาไปเป็นไอเดียต่อยอดได้นะครับผม
ก็โยนเข้าไปเลยโยนเข้าไปไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรเลยครับโยนเข้าไปเลย
อ่า ครับผม เมื่อกี้แฟนพี่ว่าสำหรับคนที่ขี้เกียจเลี้ยงวัว
ใช่เหมาะเหมาะมากกับคนที่ขี้เกียจเลี้ยงวัวแบบนี้เลยครับเนี่ย
<laughs> ครับผม แต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับผมคือเราทำอะไรก็ได้ให้มันสะดวกกับเรานะครับผม
ใช่
เลี้ยงวัวไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเสมอไปนะครับผมพูดอย่างนี้เลย
นี่คอกหนึ่งคอกสองก็เหมือนกันฟางมันจะอยู่โซนเดียวกัน
อ่า ครับ
อ่า
นี่สวยมาก
ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ครับผมผมขออภัยนะ
อืม
มีกล้องวงจรปิดด้วยนี่คือแบบไว้ดูวัวหรือว่าอะไร
อันนี้อันนี้ก็คือเราอ่ะทำงานอยู่กรุงเทพ
นี่ไง
ทีนี้เวลาวัวจะเป็นสัตว์วัวจะคลอด
ครับ
อ่าอย่างล่าสุดนะตัวเล็กที่คลอดอ่ะผมว่าเป็นคนโทรปลุกแฟนวัวมันจะคลอดแล้วมันเดินกระวนกระวายจะคลอดแล้วโทรปลุกแฟนแล้วก็มาดูประมาณชั่วโมงหนึ่งคลอดแล้วก็ไอ้น้ำข้ามอ่ะเป็นลูกโป่งอ่ะ
ครับผม อ่า ครับผมออกละ
มันไม่ออกมันแตกเลย
อ๋อมันไม่ออก อืม
ช่วงที่ผมมองเนี่ยมันแตกโป๊ะพอดีเลยโทรปลุกแฟนเลย
<laughs> อืม
เฝ้ามันประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงที่ที่กรุงเทพนะ
โอ้โห
กล้องแบบนี้มีประมาณเก้าตัวในคอกครับ
นี่เรามอนิเตอร์ดูจากกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
แน่นอนจริงครับ
อันนี้ช่วยกันเลี้ยงเลี้ยงออนไลน์อย่างนี้
เลี้ยงออนไลน์ต่างหากแฟนเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับผม
เออ
และคือประมาณว่าแฟนเนาะยกของหนักไม่ค่อยไหวอ่าแล้วก็เลยแบบหาสิ่งที่แบบให้มาทุ่นแรงเขา
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าผู้หญิงเลี้ยงวัวคนเดียวสิบสิบสี่ตัว
เยอะมากสิบสี่ตัว
ตอนนี้ สิบสี่ตัวแล้วก็ ท้องอยู่แปดตัว
ครับ
ท้องอยู่แปดตัวตอนนี้นะครับ
อืมนี่ครับ
มันก็ให้มันสะดวกสบาย
อันนี้ก็ไว้ใส่อาหารใส่อะไรได้
อ่าอันนี้เอาไว้ใส่อาหาร
อ่า ข้าวโพดบด
ข้าวโพดบด
นี่ก็จะมีตัวนี้ด้วยครับผมนี่อ่า
อันนี้เกลือ
ก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะผมบอกเลยอืม
ใช่หมูขาดไม่ได้จำเป็นมาก
ครับผม สำคัญ
สำคัญมาก
นี่ครับ
ก็ข้อที่สาม
ครับ
อันนี้ข้อที่สี่
แต่กว้างมากเลยนะคอกหนึ่งอย่างคอกเนี้ยความกว้างเท่าไหร่ครับคอกเดียวเนี่ย
กว้างกว้างมีสี่เมตรครับ
สี่เมตรนะครับผม
กว้างนี่สี่เมตรลึกไปเนี่ยประมาณห้าเมตรครึ่งครับ
ครับ อ๋อโอ้โหอย่างกว้าง
พอลืมแรกเริ่มจริงแล้วตรงเนี้ยเป็นเล้าไก่ครับผมเลี้ยงไก่มาก่อนลืม
ครับผม
เออผมเลี้ยงไก่มาก่อนไก่มีปัญหาว่าช่วงหน้าฝนนี้กลิ่นแรงมาก
อืม อ๋อ
อ่าก็เลยเนี่ยปรับจากเล้าไก่
อืม
มาเป็นคอกวัวหมด
นี่ ครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีไฟไล่แมลงทั่วไปนะครับผมแบบนี้
ใช่ทั่วไป
อ่านี่
กล้อง ก็คอกบ้านๆครับแต่ว่าเน้นจัดการให้มันง่ายให้มันสะดวกสำหรับเรา
เห็นบอกว่าอะไรใช้ลูกลอยด้วย
น่ามีลูกลอยครับนะ
ครับผมอ่าในถังนี่
ลูกลอยให้น้ำ คือแบบ สะดวกสบายมาก
ตัวเท่าไหร่ลูกลอย
ลูกลอยตัวละประมาณร้อยกว่าบาทครับ
อ่าไม่แพงนะครับผม
ถังเนี้ยอย่างเช่นเนี้ยสองคอกนี้ก็กินถังเดียวกันได้เลย
ผมถามหน่อยว่ามันประหยัดเวลามากกว่าขนาดไหน
อุ้ยมากๆเลยครับเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดไม่มีลูกลอยเราต้องไปนั่งไป
นี่ อืม
ยืนเฝ้าทุกวันเลย
ครับผม
อันนี้อย่างมากก็ดูว่ามีเศษอะไรยังไงว่าหรือล้างเดือนสองเดือนครั้ง
ครับผม
ประมาณนั้นครับ
อ่า
ผมมองว่า เป็นเงินเงินเก็บ
เป็นเหมือนเงินเก็บ
เงินเก็บนะสองก็คือเรามองว่าแก่ตัวหลังจากเกษียณจะทำอะไร
ครับ
ไอ้โคกหนองนานี่ก็เราก็ทำมาแหละ
อ่า
เดี๋ยวตอนนั้นมันมันขึ้น
ครับ
ต้นไม้มันขึ้นแล้วเราแล้วเราจะทำอะไรแต่ละวันก็ก็เลยว่าเอาเลี้ยงวัวดีกว่า
ครับผม อืม
แต่ไม่ได้เน้นผมไม่ได้เน้นเลี้ยงแบบเยอะนะ
ครับ
เอาเอาแค่เอาคุณภาพไว้
อืม
อาจจะเน้นปรับปรุงปรับปรุงสายพันธุ์
ครับผม
อ่าประมาณนั้น
เตรียมการยังไงบ้างก่อนที่จะมาเลี้ยงวัวครับ
ตอนที่จะมาเลี้ยงนี่ไม่ได้เตรียมการอะไรเลย
ไม่ได้เตรียมเลย
ซื้อวัวแล้วก็มีคอกคอกเล้าไก่ฝั่งนู้นก็
อ่า จัดเลย
เก็บขยะออกแล้วก็เข้าเลยครับก็เลย
อืมครับผม
มันมันก็เริ่มเริ่มพร้อมกันเลยคอกกับวัวมาพร้อมกัน
<laughs> นี่แน่นอนจริงครับ
<laughs> ใช่ครับ
ปลูกหญ้าไว้เยอะไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีก็มีแค่แปลงหญ้าไร่หนึ่งครับตรงเนี้ยเลี้ยงแบบผมถามว่ามัน
โอ้โห
ก็ไม่แนะนำนะ
อ่า
ต้นทุนมันเยอะ
ครับผม
เพราะว่าผมเป็นข้าวโพดสับ
ครับ
กับพวกลำพวกหัวอาหารอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามีหญ้ามันก็ ปัญหาก็คือปลูกเสร็จอ่ะแฟนก็ตัดไม่ไหว
อ่านี่ครับผม
อ่าจะมีรถช็อปแฟนก็ขับรถไม่เป็น
อืม
ปัญหา
นี่
อีกหนึ่งปัญหานะปัญหาของผมเลย
อันนี้คือปัญหาส่วนตัว
มันก็เลยต้องต้องยอมลงทุน
ครับผม
อืมแต่ว่ามันก็สะดวกสบายแต่ว่าแฟนผู้หญิงด้วยมันยกน้ำหนักไม่ไหว
ครับ เอาเป็นว่าผมพูดตรงๆนะ
ครับ
เลี้ยงวัวไม่มีใครถูกใครผิดนะ
ครับ
ใครจะเลี้ยงแบบไหนก็ช่างคือให้มันเหมาะกับชีวิตประจำวันของเราด้วย
อ่าบริบทของเราว่ามัน
อ่า
แบบไหนจะสอดคล้องกันนะ
ครับผมบางคนเนี่ยผมพูดตรงๆนะไปตัดหญ้าทั้งวันเนี่ยเราไม่มีรายได้จากทางอื่นเลยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราไปเสียเวลาในการตัดหญ้าเนี่ยทั้งวันจริงๆลองลองพลิกแพลงตัวเองดูนะครับผมว่าเราจะทำยังไงให้เราไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเลี้ยงวัวได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นี่เพราะว่าเราเลี้ยงวัวมันเป็นเงินก้อนเนาะ
อ่าเราก็มองอย่างนั้นนะนะ
อ่า ครับผม
แต่มันก็มีความเสี่ยงพวกวัวตายนู่นนี่นั่นเราก็ต้องทำใจนะตรงนี้
ใช่ครับ มีความสูญเสียเกิดขึ้นไหมที่นี่
ยังไม่มีครับ
ยังนะโอ้โหสุดยอดมาก
ยังไม่มีแน่นอนเพราะว่าเราเต็มที่เต็มที่มันอยู่แล้ว
ครับผมอืม
เวลาหมอเขามาเนี่ยเขาแนะนำอะไรเราก็จัดเลยหมอ
จัดเลยหมอ
อ่าอย่างเช่นบำรุงหลังคลอดต้องฉีดอะไรยังไงเขาก็จัดให้พวก
อืม
อ่าก่อนตั้งครรภ์จะต้องฆ่าพยาธินู่นนี่นั่นก็ให้หมอจัดได้เลย
นี่ นี่สำคัญมากอ่าก่อนตั้งครรภ์นะครับผมวัวนะครับ
ครับ
นี่ต้องฉีดถ่ายพยาธิให้หมด
ใช่ครับ
นี่
ตามที่เขาแนะนำเราไม่รู้ไง
ครับ
นั่นแหละ
โอเคอยากไปดูคอกฝั่งนู้นต่อเดี๋ยวค่อยไปดูวัวนะครับผมผมบอกเลยว่าคุยเรื่องคอกวัวก่อน
อ่ะมาฝั่ง ฝั่งนี้เป็นข้อข้อขัง
ครับ
ขังอย่างที่ว่านะ
โอเค
ฝั่งนี้เป็นแปลงเรียกคอกรวมแล้วกัน
ฝั่งนี้เป็นคอกรวม
แล้วก็ ก็มีลานเดินฝั่งนู้น
นี่เดี๋ยวให้ดูที่กินฟางก่อนผมชอบผมบอกเลย
อันนี้ที่กินฟาง
นี่นี่นี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงของคอกรวมครับฝั่งนี้
ที่เก็บฟางอยู่ฝั่งนี้นะครับง่ายๆแล้วก็ยกมาใส่ฝั่งนี้นี่ดูเอาครับเผื่อเป็นไอเดียนะครับผมผมบอกเลยนี่ ดีไหม นี่ก็เหมือนเดิมครับผมนี่
นี่เหมือนเดิมยาวเลยครับ
อ่ายาวไปนู่นเลยโอ้โหนี่ชอบไหม
ยาว ยาวไปเลยครับ
อืมสุดยอดจริงผมอย่างชอบเลย
ง่ายๆครับเนี่ย
ครับ
ยูคา
ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกโล่งๆนะครับ
โล่งๆครับ
อ่าเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างใน
เล้าไก่เดิมครับ
มีเรื่องคุยกันอีกเยอะนี่เป็นลูกของบีฟมาสเตอร์ครับ
มิสซิรี่
ครับผมโอ้โหอย่างสวยสิบวัน
สะดือมันอักเสบอยู่ครับ
สะดืออักเสบอยู่
ให้หมอมาดูเมื่อวาน
อ๋อครับผม
ดูลูกลอย
ลูกลอยต่อเลย นี่ลูกลอยนะครับผม
เนี่ย ร้อยกว่าบาท
ตัวร้อยกว่าบาทนะครับ
เนี่ยฮะห้อง
อ่า
ทำไมทำไมไม่เอาเต็มผมว่าเต็มมันไม่ดีหรอก
อืม
เอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้เลยใช่ไหม
อ่าเพราะว่ามันไหลออกตลอดอยู่แล้ว
อืม
มันกินพร่องมันก็
ครับผม
พวกเกลือพวกอะไรผมก็ใส่เนี่ยเกลือเม็ด
อ่า
อ่ะอย่างมากก็เอาพวกเนี้ยออกเนี่ย
ส่วนตะแกรงนี้ก็กันวัวโดนเนาะ
ใช่ครับง่ายๆครับ
อ่าง่ายๆ
เนี่ยอันนี้แหละตะแกรงเนี่ยแหละ
ครับผม
เอามาดัดแปลง
เดี๋ยวดูพื้นที่ข้างหลังนะนี่โล่งไหม
มี มีเนินมีเนินให้เขายืนเล่นนอนเล่นหน่อย
เนี่ยมีเนินอยู่ตรงนี้อารมณ์เหมือนประมาณว่ามาถ่ายเซลฟี่ได้นะครับ <laughs> โอเคไปดูข้างหลังได้ไหม
อันนั้น
อันนี้คืออะไร
แฟนเขาเอาไว้เก็บ อ่าฟางกับขี้วัวทำปุ๋ยหมัก
ครับผมโอ้
นี่แหละ
ตรงนี้ทำปุ๋ยหมัก
เพิ่งทำครับให้ช่างทำ
อ๋อเพิ่งทำนะครับ
ก็ไว้ในข้อพอดีมันกว้างก็เลยทำตรงนี้เลย
นี่ โอ้โหเจ๋งมาก
นั่นแหละครับทำตรงนี้เลย
นี่ฝั่งนู้นก็ป๋าป๋านะครับผม
อันนี้พ่อ
นี่หอฝั่งนี้เป็นพ่อใช่ไหม
พ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
นี่แน่นอนจริง
โยกเจ
แต่โยกเจ๊ขมิ้นแท้ๆ
อ๋อ อายุทุนี่เดี๋ยวออกไป
ครับผม
ข้างนอกนั่นก็เป็นแปลงหญ้าแล้ว
นี่
อ่านั่นแหละ
ข้างหลังนี่เป็นที่นาเราไหม
อันนี้อันนี้ของเราอันนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อข้างหลังนู้นไม่ใช่นะ
แค่นี้ อันนี้เดี๋ยวปลูกปลูก ปลูกพวกหมากพวกอะไรด้านข้างปลูกหมาก
อ๋อครับผม โอ้โหดีพื้นที่สุดยอดเลยครับ
ข้างนอกก็เป็นแปลงหญ้าใช่ครับ
เดี๋ยวผมหันกลับไปดูก่อน
อันนี้คือ
เป็นไงเป็นไง
บริเวณเดิน
สวยมาก โอ้โหนี่ลองออกแบบดูนะครับฟาร์มวัวของตัวเองครับ
อันนี้อันนี้น่าจะถูกน่าจะถูกจริตกับตัวเองแล้วแหละ
อ่า ถูกจริตกับตัวเองฝั่งนี้ก็จะปล่อยไปด้านหลังได้ด้วย
อันนี้อันนี้ไว้คนเดินครับง่าย
อ๋อเคยปล่อยวัวไปด้านหลังนี้ไหม
ไม่ครับตรงนี้อย่างเดียวตรงนี้เลยครับ
อ๋อไม่เคยเลย อืมฝั่งนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้เผื่อไว้ปลูกต้นไม้หน่อยหนึ่งครับตรงนี้ปลูกผักปลูกอะไรก็ว่าไปอนาคต
อ๋อ โอ้โหเป็นสวนของเรา
แล้วก็พี่ จัดการเผาขยะหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อนี่ครับ สุดยอด เออดีมากดีมากเดี๋ยวไปดูฝูงวัวนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดจริง
ของวัว
นี่ครับลูกวัวก็นำทางไปแล้ว
<laughs> ไปหาแม่นะอันนี้แปลงหญ้า
นี่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้ไร่หนึ่งครับไร่หนึ่ง
ตรงนี้ไร่หนึ่งนะครับผม นู่นวัวอยู่ฝั่งนู้นไปเสีย
ไปไป ไปดูวัว
ผมนี่ ดูคลิปสบายๆนะครับผมผมนี่ไหลตามน้ำอย่างเดียว
ก็ วัวตอนนี้ก็มี อ่ามีท้ายบ้าน
ครับ
<laughs> ท้ายท้ายบ้านที่อ่าไทยกลางใช่ไหม
ไทยกลาง
ไทยกลางบราหมันลูกผสม
ครับ
อ่าชาเล่
ชาลูเล่
บีมาสเตอร์
อ่า
แล้วก็วัว ไอ วี เอฟ หนึ่งตัวครับ
ฝั่งนี้เป็นแม่ท้องเหรอครับด้วย
อันนี้ท้องครับตอนนี้ท้องไอ้ ท้องบราหมันเจ้าหวน
ท้องบามัน โอ้โห
ได้ประมาณน่าจะประมาณหกเดือนแล้วมั้งครับตัวนี้
เลี้ยงวัวสมบูรณ์จริง
ตัวนี้
ตุ๊บตับเลย
นี่ตัวแรกของคอกครับ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ตัวแรกเลยครับตัวนี้
กี่ปีแล้วตัวเนี้ย
ผมว่าน่าจะประมาณเจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีลูกกี่ตัวแล้วครับ
น่าจะห้าตัวแล้วครับตัวนี้
โอ้โหผสมง่ายไหม
ง่ายอยู่ครับตัวนี้น่า
อ่านี่ครับมันอยู่ที่การเลี้ยงดูด้วยนะผมบอกเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ โอ้โหดิผมชอบชาโลเล่มากเลย
อ่า
สวยจริงสวยจริงนู่นบีมาสเตอร์ด้วยครับ
บีมาสเตอร์ครับตรงนี้ลูกเลยท็อป
ผมขอไปดูตัวนู้นก่อนได้ไหมอ่านี่นี่เอาตัวนี้ก่อน
ไอตัวนี้ไอ
ตัวผู้
วี เอฟ
ตัวนี้เป็น ไอ วี เอฟ
คือให้หมอมาตีเบอร์เห็นไหมที่เป็นรูปดาวอ่ะ
โอ้โห
ลูกทูมาดอเก้าสามสามกับแม่ เอส เค เจ็ดหนึ่งหกครับ
ครับผม
ทำที่สยามเวทเทจครับตอนนี้
โอ้โหแม่เขาตัวไหนครับ
ชื่อ ที่เจ้าจูเนียร์อันนี้แม่อุ้มบุญตัวนี้ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นแม่อุ้มบุญนะครับ
ใช่
โอ้โห แปลว่าขนวัวตัวนี้ไปที่สยามวิเทคเลย
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอด แกลงทุนจริงนะผม
นี่แม่และนี้
โอ้นับถือแกเลย
ตัวผู้นี้อันนี้ก็ประมาณยี่สิบเดือนแล้วครับตอนนี้
ครับ ประมาณยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือนแล้ว
ความตั้งใจเราอยากได้เพราะอะไร
ก็ตอนนั้นก็คืออยากได้เลือดร้อยเพราะว่ามันมีมูลค่า
อืม ครับ
เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องเลี้ยงวัวเยอะครับ
อ่า
อ่าจะเอาแบบตัวสวยๆแล้วมีมูลค่าเวลาขายจะได้ตังค์เยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้น
ใช่
มาดูตัวนี้ก่อนครับ เสีย
นี่ลูก เอฟ เค อ่า เค เอฟ หกแปดอ่านี่ เคเอฟหกแปด
เคเอฟหกแปด นะครับ ตัวนี้
อ่าอันนี้ประมาณสิบสิบกว่าเดือนสิบเก้าเดือนแล้ว
ถึงปียัง โอ้ตัวใหญ่นะ
ใช่ เอฟ หกแปดครับตอนนี้
ครับผม ต่อที่ตัวนี้ Beef Master
นี่บีมาสเตอร์ตอนนี้ได้ปีกว่าเลยครับ
ครับ
ลูกเลดคอฟฟี่
Red Coffee
อ่าเลดคอฟฟี่อันนี้เลือดห้าสิบครับ
เลือดห้าสิบ
อันนี้ส่งจดตีหนึ่งไปแล้วกับสมาคม
อันนี้เป็นลูกในคอกไหม
ลูกในคอกเลยครับ
โอ้โห นี่ลูกในคอกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คือผมอยากจะเดินหาตัวที่ นายฮ้อยบอกว่าเป็นตำหนินะ ผมจะพูดถึงตัวนั้นนะครับ
อ่า
นี่นี่
อืม
อันนี้วัวสาวป่ะครับ
อันนี้ท้องครับท้องแล้วครับ
วัวท้อง อาจจะตื่นผมนะครับ วัวตื่นผมเดินกลับบ้านหมดแล้ว
ใช่
กลับคอกหมดแล้ว โอ้นี่ Red Coffee นะครับ
เลดคอฟฟี่ตีมาสเตอร์
เผื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่ะเลี้ยงวัวหลากหลายสายพันธุ์เนาะ
ครับ
ความต่างอยู่ตรงไหนครับ
อืมระหว่างอ่าไทยกลางไทยกลางไทยกลางเลี้ยงก็ง่ายอยู่
อ่า ครับ
บาร์มัน
อืม
บาร์มันก็เสียคือมันต้องให้กินเยอะถึงจะอ้วน
นี่ นี่เรื่องจริงครับ
แต่ถ้าพวกเล่พวกบีฟเนี่ยกินไม่ต้องเยอะหรอก
อืม
ผมว่ามันอ้วน
อ่า
วัวถ้าเกิดได้กินพอประมาณแล้วก็ได้นอน
ครับ
มีพื้นที่ไม่แฉะให้มันนอนผมว่ามันก็อ้วนนะ
นี่
สำหรับผมนะ
ครับผม
ใช่
เอาเป็นว่าเหมือนคนเราเนี่ยแหละ พื้นที่หลับนอนสบายเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า นี่ครับผม
ใช่สังเกตในในคอกผมจะไม่ค่อยแฉะ
ครับ
ไม่ได้แฉะเท่าไหร่
อ่า
บางคนเขามามาดูก็บอกทำไมมันไม่แฉะเลย
ทำไมมันไม่แชร์เลย
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เน้นจำนวนครับอันนี้ก็ท้องนะครับ
อ่า ฝั่งนู้นก็ท้องแล้วนะครับผม
อันนี้ท้องเจ็ดเดือนครับตอนนี้
สวยมาก สวยมาก
อันนี้เล่
โอ้โห
ท้องท้องเจ้าไทเกอร์
ครับ
เจ็ดเดือนครับตอนนี้
ผมบอกแล้วเฟรมเขาไม่ใหญ่นะ แต่พวกวัวเนี่ยเนื้อเขาแน่น
อ่ะผมชอบชอบแบบนี้ครับมันลึก
หนัก ครับผม
อ่านี่ชอบแบบนี้
อ่า นี่ครับ น่ารักไหมครับ
ไม่น่า <laughs> ใช่
ตะมุตะมิ ผมถามอย่างนี้เลย ปล่อยไหมสักตัว ถ้ามีคนโทรมา
ถ้าปล่อยก็ ถ้าปล่อยคือจะปล่อยตัวผู้ครับแต่ว่า
จะปล่อยตัวผู้
ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ราคา
อ๋อ
ก็เลยยังก่อนดีกว่า
ครับผมยังก่อนใช่ไหม เก็บไว้ก่อน
โดยเฉพาะเลือดร้อยก็ว่าจะปล่อยอยู่แต่ว่า ตอนนี้มันมูลค่ามัน
อืม
หลักหมื่นนะผม
อืม
หมื่นแบบหมื่นต้นๆเสียดายครับเสียดาย
ยังรู้สึกเสียดายเนาะ ครับผม
เรายังไหวก็เลี้ยงเลี้ยงไปก่อนดีกว่าครับ
อืม ครับผม
นั่นแหละเดินเข้าคอกกันแล้ว
อืม เดินเข้าคอกกันแล้ว
เหมือนเราต้อนวัว
<laughs> เดี๋ยวไปดูในคอกก็ได้นะครับอยู่ใกล้ๆ
เออนั่น ใช่ครับ
นี่ แต่สวยจริงนะ น่ารักมาก
เพราะตอนนี้ท้องท้องแปดตัวแล้วครับตอนนี้
ท้องแปดตัวแล้ว
แปดตัวแล้วครับ
ส่วนใหญ่ก็ผสมเทียมเนาะ
ผสมเทียมครับเออมีผสมจริงด้วยครับ
แล้วเวลาเราจับสัตว์เราดูมอนิเตอร์จากกล้องไหม
ตัวประมาณ ดูครับ
นี่
หลักๆคือมอนิเตอร์จากกล้องเลย
อ่า
หลักๆนะ
นี่เลี้ยงวัวไฮเทค
เพราะว่ามันมีให้ดูย้อนหลังได้
ครับ
ถ้ามันปีนกันเราเห็นเลยครับ
อ่า ดูย้อนหลังได้ครับ
ใช่ครับ
อ่า
ก็ดีนะ ใช่ครับ
นี่ผมจะพามาดูตัวนี้ Beef Master หน้าด่างๆนี่นะครับผม อันนี้คือถ้านายฮ้อยคนไหนมาบอกว่าเป็นตำหนินะครับผม
อืม
คุณให้ออกจากฟาร์มคุณได้เลยผมพุ่งตรง ควรเลิกตำหนิวัวแบบนี้ว่าเป็นตำหนิได้แล้วเพราะว่าวัวเนี่ยซื้อไปก็เป็นเนื้ออยู่ดีนะครับผมเนี่ยแล้วเนื้อดีด้วยตัวนี้บีฟมาสเตอร์นะครับ
ครับ
อ่า
สม
ผมอาจจะพูดตรงไปหน่อยครับ <laughs> อันนี้อะไรนี่ครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้ก็ท้องบีฟแล้วครับตอนนี้
ท้องบีฟ
ท้องเจ้าโฟโด
ครับผม
ประมาณสองเดือน
วัวเฟรมจะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออตะมุตะมิน่ารักดีครับดูครับ
นั่นดูไทยไทยกลาง
ไทยกลาง
<laughs> อยู่กับผมแล้วเป็นบัวอะไรไม่รู้
<laughs> นี่อ้วนมากเลี้ยงวัวอ้วนจริง
อ้วนนะ อ้วนนะ
โอ้โหนี่ครับ
จริงๆผมชอบบริบทของคอกตัวเองประมาณอย่างเงี้ยผมอยากให้วัวมีร่มหน่อยหนึ่งแล้วก็
ครับ อืม
นอน ปกติมันจะมานอนตรงนี้
อ่ะ
แล้วบ่ายๆมันก็ไปนอนตรงนี้
คิดว่าเราอยากจะเพิ่มอะไรตรงไหนกับฟาร์มเราครับ
เริ่มเลย
ใช่
ผมว่าผมอยากได้ตัวสวยๆแต่ไม่เน้นจำนวนนะผมจะระบายตัวผู้และตัวที่แบบมีเขา
ครับผม อืม
ตัวที่แก่ๆออกแล้วก็จะเน้นวัวที่แบบหัวร้อนมันดูแลจัดการง่ายแล้วตัวสวยๆยิ่งมีมูลค่าเพิ่มเพิ่มก็ไปอีก
ครับผม อันนี้ลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ตัวนี้อันนี้อันนี้ซื้อซื้อมาพร้อมแม่นั้นนะ
อ๋อซื้อมาพ่อแม่แม่อยู่นู่นครับ
ซื้อติดมาใช่ใช่ไม่มีใบมาครับอันนี้
ไม่มีใบ
อันนี้ก็ท้อง ท้องผสมจริงกับพ่อที่อยู่บรมสุขไอ้ฟาร์ม
อ๋อ
เจ้าปีเตอร์ท้องเจ้าปีเตอร์ใช่ครับ
เจ้าปีเตอร์ใช่ไหม ครับผม
มีท้องแล้ว
คือทับจริงมานะครับตัวนี้
ใช่ครับ
อ่านี่ครับนี่ครับผมมีจุดยืนเซลฟี่ด้วยครับผมข้างบนนะครับ
ใช่
<laughs> แน่นอนจริง ดีดีดี
อันนี้ก็ท้องแล้วก็เลยดูดูดูดีขึ้นมาหน่อย
สวยสวย
เจ้านี้ก็ท้องบีมาเตอร์ตอนนี้
ครับผมอ่านี่ทองบีมาสเตอร์
<laughs> นางแบบในแบบโพสท่าให้แล้วครับ
<laughs> ดีอย่างชอบเลยครับผมอันนี้คือที่พักครับผมข้างบนนี้
บีมาเตอร์ ใช่ครับที่พัก
อ่านี่แน่นอนจริง
เวลาฝนมันแฉะนี่มันจะมานอนอยู่ข้างบน
อ่ะเหลืออย่างหนึ่ง
ครับ
อยากจะเพิ่มอะไรในคอกเรา
เพิ่มอะไรเหรอ
อืม
ผมว่าสำหรับผมนะ
อ่า
เออจริงๆก็อยากได้คอกที่ดูดีแบบมีรั้วคาวบอยสวยๆแหละแต่ผมว่าเราลงทุนที่ตัววัวดีกว่า
อืม อ๋อ ใช่นี่
ลงทุนที่ตัววัวดีกว่าก็เลย เราเหมือนกับเพิ่งเริ่มด้วยก็เลยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ยูคาแล้วก็ทำตะข่ายง่ายๆครับ
อืมแซมแซมไป ครับ
ทำง่ายๆแบบนี้เพราะว่า ไม่งั้นถ้าทำทำคอกสวยๆผมว่า หลายแสนนะ
โห
หลายแสนมากครับใช่ครับ
เยอะเลย เยอะ
เอาตังค์ตรงนั้นมามาซื้อวัวดีกว่า
นี่จริงๆจริงๆ
ซื้อวัวดีกว่าจริงๆใช่ครับ
ครับผม
บางคนก็บอกคอกอย่างนี้ทำไมใส่รางน้ำ
อ่า
ผมมองว่าถ้าเกิดน้ำมันมาแล้วมันแฉะใช่ไหมวัวเราถ้าเกิดมันแฉะมันอยู่ไม่ไม่สบายนะ
อืม นี่นี่ครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู
ผมก็ไม่โอเคนะ
นี่
คอกยูคาแต่ใส่รางน้ำ
ครับ อ่า
มันย้อนแย้งกันนะ
มันย้อนแย้งผมว่าไม่มีปัญหาเลยนี่ครับน้ำจะไหลไปทางนู้นนะครับผม
ใช่ครับ
อ่า
ให้ให้ให้มันแห้งครับตรงนี้มันจะได้แห้ง
ครับผม คืออย่างที่ผมบอกว่าทำอะไรก็ได้นะครับผมให้มันสะดวกสบายกับเรานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า โอ้โหนี่แกคิดมาดีครับถ้างั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเละหมดเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ครับมันเละหมดเลยครับ
อืม
เเห็นเห็นบางข้อที่แบบ
นี่เจ๋งมาก
วัวมันเหยียบแล้วครึ่งหน้าแข้งมันผมมาดูแล้วแบบสงสารวัวครับ
ครับ
สงสารจริง
นี่
นั่นแหละ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้กำลังใจอะไรกับคนที่เลี้ยงวัวด้วยกันหน่อย
ก็ออกตัวก่อนละกันถ้าเกิดว่าใครจะมาเลี้ยงแล้วเลี้ยงดูแบบผมที่ว่าซื้อทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่แนะนำแนะนำให้ปลูกหญ้า
ครับ แนะนำให้ปลูกหญ้าดีกว่า
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคนเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดเอาหลักๆเลยนะ
อืม
ใจไม่รัก ทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> ไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับถ้าใจไม่รักนะณตอนนี้ด้วยนะถ้าใจไม่รักไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับสำหรับคนที่เลี้ยงอยู่แล้วก็สู้กันต่อไปครับ
ครับผม อ่า อืม นี่ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผม ที่สละเวลาครับผม
ครับ ครับครับสวัสดีครับ